Victoria Secret Angels นางแบบแนวหน้าของโลกที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยระดับนางฟ้า ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าที่สวยระดับ Golden Ratio และหุ่นที่เป๊ะจนเป็นที่ใฝ่ฝันของสาวๆทั่วโลก แต่หลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าเหล่า Angels เขาดูแลหุ่นตัวเองกันยังไง ไดเอทแบบไหน วันนี้พิมวาจะมาลองไดเอทตาม Sanne Vloet นางแบบที่เดินรันเวย์ของ Victoria Secret มาแล้วนับไม่ถ้วน เราจะมาลองใช้ชีวิตกินและออกกำลังกายตามเขาให้ใกล้เคียงที่สุดที่เราจะทำได้จากบ้านของเรา ถ้าพร้อมแล้วอ่ะ ไปดูกันเลย
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะทุกคนพิมวาไปเห็นคลิปนึงของ Sanne Vloet นะ ซึ่งเขาเป็นโมเดลของ Victoria Secret พิมวาก็เห็นว่าเฮ้ยเขาแบบว่ามีคลิปที่เขาปล่อยมาแล้วเขาบอกว่าน้ำหนักเขาขึ้น ห้า โล แล้วเขาก็มาแชร์วิธีการลดของเขาว่าในการลด ห้า โลของเขาเนี่ยเขาทำอะไรบ้างใช่ไหมพิมวาก็เลยแบบเฮ้ย inspire เพราะว่ามันเป็นมุมมองที่เรายังไม่เคยทำในการ diet อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะแบบว่าเอาคลิปนั้นมาแบบว่าสรุปกฎนะคะ แล้วก็มาให้ทุกคนดูว่าเดี๋ยวเราจะลดน้ำหนักตามนางแบบ Victoria Secret เราต้องทำอะไรบ้าง คือจริงๆที่สนใจอะเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่เหมือนแบบว่า diet Victoria Secret Model ที่พี่มาแบบอ่านเจอในเว็บไซต์หรืออะไรเงี้ย คือเขาค่อนข้างมาทางสายกลาง แล้วค่อนข้างแบบ mindset ดีมากๆอะแล้วก็คิดว่าเป็น way ในการ approach diet ที่ไม่เครียด แล้วก็ทุกคนสามารถทำตามได้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะ ในส่วนของกฎพิมวาไปสรุปมาแล้วเขาก็จะแบ่งเป็น สอง part ด้วยกันนะคะ ก็คืออันแรกเป็น nutrition นั่นเองนะ ส่วนอันที่ สอง ก็คือเรื่องออกกำลังกายนะคะ ในส่วนของ nutrition เขาก็จะกินอะไรที่มันค่อนข้างมีผักเยอะนิดนึง พิมวาเห็นจะเป็นพวกสลัดซะส่วนใหญ่นะ ซึ่งจะเน้นไปที่โปรตีนกับผักสดนะคะ จะแบบไม่ค่อยมี carb เท่าไหร่นะ แล้วก็เขาก็มีกฎมาให้อีกว่าห้ามรู้สึกหิวนะ ถ้าเกิดหิวให้ snack ได้ระหว่างวัน snack ที่เขาจะกินก็จะเป็นพวกถั่วอะโวคาโดโยเกิร์ตผลไม้นะคะ เออแต่เห็นจะกินโยเกิร์ตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เวลาอยากกินอะไรให้เลือกที่มัน healthy นะ อันต่อไปก็คือให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ วันละแบบ สามสี่ ลิตรอะไรเงี้ยเหมือนที่พี่วาทำเลย แล้วก็ระหว่างนี้ no artificial sodas or sweet drinks นะคะ ไม่ได้กินน้ำหวานหรือโซดาเลย ในส่วนของ workout เขาบอกว่าเขาไปเดินทุกเช้าเลย หรือแบบว่าบางทีอาจจะไม่ทุกเช้าแต่พยายามที่จะแบบตื่นมาแล้วให้ตัวเอง active เนาะพี่วาก็จะพยายามไปเดินทุกเช้า แล้วก็ workout นะคะเขาจะทำประมาณแบบอาทิตย์ละ ห้า ครั้งอะไรเงี้ย แต่เขาจะออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาทีอย่างต่ำนะ แล้วแต่วันอันนี้เขาบอกว่า สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ถ้าวันไหนฟิตๆหน่อยก็คือจะเป็นแบบว่าชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนี้ เนื่องจากช่วงนี้มันไม่ได้มียิมไม่ได้มีอะไรเขาก็เห็นออกเป็นคลิปตาม YouTube นะคะ มีแบบยกตัวอย่างมาให้แบบ Pamela Reif หรือแบบว่าอาจจะในแอปโทรศัพท์ที่เป็นแบบ workout app อะไรอย่างนี้เนาะ ในส่วนของการกินนะคะ สาม วันนี้นะ เดี๋ยวพิมวาจะสั่งสลัดร้านโปรดของพิมวามานะคะ เพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยเดี๋ยวจะสั่งเอาแทนนะ อันนี้คือร้าน Glean นะคะพิมวาไปเห็นโปรโมชั่นเขามีแบบว่า Fit in three days นะคะ เป็นโปรโมชั่นคอร์สสลัดของเขาเนาะเขาแบบคำนวณมาให้แล้วด้วยว่าแบบวันหนึ่งมันไม่เกิน พันห้าร้อย แคล แล้วก็ส่วนใหญ่อาหารในคอร์สอะมันจะตรงกับที่ Sanne Vloet เขาบอก ก็คือมีทั้งแบบโปรตีนที่แบบพอเพียงนะคะ มีผักสลัดเยอะๆ แล้วก็ของว่างยังเป็นโยเกิร์ตด้วยนะ ก็คือตรงตามที่เขาบอกพอดีเลยพิมวาก็เลยเลือกอันนี้มานะคะ
Good morning ค่ะทุกคน Welcome to วันแรกของการทดลองนะ โคตรง่วงเลยเมื่อคืนแบบนอนดึกนิดนึง วันนี้ตื่นมา ตอนนี้ประมาณเก้าโมงแล้ว เดี๋ยวจะไปเดินก่อนนะคะ ตอนเช้า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปเดินตอนเช้าอ่ะ เออ ว่าจะกินกาแฟก่อนเพราะง่วงมากเลยตอนเนี้ย ในคลิปของแซนอ่ะเขาบอกว่าเขาไปเดินทุกเช้าเวลาประมาณแบบสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินนะคะ แล้วก็พิมวาเพิ่งซื้อ Apple Watch มาใหม่ด้วย <laughs> จะไปประเดิมน้องนะคะ
There's nothing wrong with that. Tripping, yeah, we all lose track. I wouldn't mind it.
นี่แบบพอได้ออกมาเดินได้แบบว่าเออฟังเพลงใช้เวลาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการแบบเหมือนได้พักสมองจากงานจากแบบว่า environment เดิมๆอ่ะก็รู้สึก สบายดีนะเออน่าจะแบบว่าเป็น habits ที่อยากจะ pick up เพราะว่ารู้สึกว่าทำให้ไม่ค่อยเครียดดี เดินได้เกือบโลนึงนะ ศูนย์จุดเจ็ดหก นะคะ เบิร์นไปห้าสิบแคล โอเคทุกคนเดี๋ยวพิมวาจะกินมื้อแรกนะคะ คือส่วนมากเขาจะกินเป็นสลัดหรืออะไรที่แบบว่าไม่ค่อย carb เยอะเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ เราก็เลยสั่งสลัดร้านโปรดมากินนะคะ <laughs> ซึ่งลงไว้หลายรอบมากๆแล้วน่าจะอยู่ในสู่หุ่นในฝันประมาณแบบสี่ อี พี ได้แล้วมั้งชัดๆเลยน่าจะเป็น อี พี แรกที่พิมวาทำ challenge กินสลัดนะคะ ก็สั่งมาอีกแล้วเพราะว่าขี้เกียจทำอาหารนะ <laughs> สลัดที่เราจะกินวันนี้นะ จริงๆอันนี้คือหนึ่งในอันที่พิมวาชอบที่สุดเลยอะมันคือสลัดหมูชาชูนะคะ ซึ่งซอสสลัดแบบโคตรอร่อยบอกเลย <laughs> เหมือนแรปเกาหลีเลยหนึ่งสองสาม อืม ทุกคนหมดแล้วหมดแบบเกลี้ยงจริงๆอะอร่อยมาก แล้วก็จริงๆแล้วมันมีสิ่งนี้นะคะ โยเกิร์ตที่เขาเอาไว้ให้กินตอนบ่ายนะ แต่ว่าเดี๋ยวพิมมาจะกินก่อน เพราะว่าพิมมาอยากได้ carb นิดนึง เดี๋ยวจะได้ออกกำลังกายนะ ในโยเกิร์ตที่เขามีทั้งหมดอันนี้น่าจะที่พิมมาชอบที่สุดอะมันเป็น chia seed แกรโนล่าข้างบนอะมันหอม cinnamon มากอะ อืม เดี๋ยวจะเริ่มออกกำลังกายเอ่อของ Day one ของแซนนะเขาจะออกแบบว่าแล้วแต่อารมณ์จริงๆแล้วอ่ะออกอะไรก็ได้ที่เหมาะกับร่างกายเราหรือเป็น goal ของเราในช่วงนั้น แต่ว่าให้ออกไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาทีต่อวันนะคะ พอดีพิมวาทำโปรแกรมของ Daisy Quiche อยู่ใช่ไหมปั้นตูดอยู่ช่วงนี้ก็เลยเดี๋ยวจะออกชั่วโมงหนึ่งไปเลยนะคะ อันนี้เป็น Booty Workout นะคะ มัน feel ใช้ weight หนักๆ เพื่อที่เราจะสร้างก้นขึ้นมานะ เป็น goal ของพิมวา personal goal ในช่วงนี้นะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยออกกำลังกายไม่เคยมีเทรนเนอร์ช่วยดูท่าหรือแบบไม่สามารถเล่น weight หนักๆด้วยท่าที่ถูกต้องได้เราก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ
นี่เพิ่งจะท่าที่เท่าไหร่เองอะสามเหลืออีกประมาณสิบกว่าท่าสู้นะคน ในที่สุด เสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณชั่วโมงนึง เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้ว เพราะว่าหิวมากตอนนี้ประมาณสองโมงครึ่งแล้วนะคะ ปวดก้นมากอะทุกคน เดี๋ยวจะกินโปรตีนหลังจากออกกำลังกายนะ อันนี้คือกินทุกวันอยู่แล้วอ่ะ อันนี้คือโปรตีนของออนนะคะ เพิ่งซื้อมาใหม่เลย มันอันตัวนี้โคตรปังอ่ะ เหมือนแบบ carb จะน้อยมาก แล้วน้ำตาลแทบจะไม่มีเลยอะไรเงี้ย โปรตีน whey isolate นะ ก็จะกินสกู๊ปหนึ่งลงสิลูก แล้วก็มีครีเอทีนนะ เขาบอกว่ามันจะช่วยเรื่องแบบ muscle growth ที่จริงนางแบบพวก Victoria Secret เขาก็ชอบกิน protein shake ระหว่างวันหรือหลังออกกำลังกายนะ เดี๋ยวจะใส่นม almond milk ของ Almond Breeze นะคะ เดี๋ยว shake แล้วก็กินแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงถ่ายงานแล้วก็กินข้าวเย็นแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะวันนี้ ได้เวลากินข้าวเที่ยงนะคะทุกคนเดแดมมันคือแซลมอน bowl นะ ดูดีมากอะแบบอันนี้รอบที่แล้วที่กินไม่มีนะ ข้าวเหมือนพวกแบบข้าวเกาหลีอะ อืม อืม อร่อย โอเคทุกคนอันนี้คือเมนูข้าวเย็นของเรานะคะ อันนี้แกงกะหรี่ไก่ไข่ออนเซ็นเออเทแบบเละมากทุกคนเอ้ย ตอนที่คลุกแล้วน่าจะดูงงๆนิดนึงแต่มันอร่อยมากทุกคนกิน อืม ใครไม่กินสลัดอะ คือกินได้แน่นอนอะไม่เหมือนกินแกงกะหรี่ที่แค่มีผักอะทุกคนเข้าใจไหมเดี๋ยวจะขอกินให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ อึชโอเค Good morning ค่ะทุกคนใส่เสื้อตัวเดิมอีกแล้วเพราะว่าขี้เกียจซักผ้า <laughs> อันนี้คือ day สองนะของการที่เราจะลองทำตามนางแบบ Victoria Secret เมื่อคืนนอนดึกมาก ตอนนี้ประมาณ สิบโมงแล้ว จะไม่ออกไปเดินข้างนอกแล้วเพราะมันไม่ไหวมันร้อนมากนะ วันนี้เดี๋ยวจะทำ morning workout แทนแบบไปเลยอะไรอย่างนี้ กินข้าวเช้าก่อน มีกาแฟเนสเปรสโซ่นะ มีสลัดนะจ๊ะวันนี้งานค่อนข้างเยอะอะก็เลยจะออกกำลังกายเป็น HIIT ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย ข้าววันนี้นะ โซบะดีเลย เป็นแบบกิน carb ก่อนออกกำลังกายอะจะได้มีแรง feeling เหมือนกินที่ร้านญี่ปุ่นเลยอะหนึ่งสองสาม เย่เย่ครับ ไม่ได้กินเส้นมาชาติหนึ่งตื่นเต้น อืม อร่อย อืมสุดยอด สดชื่นมากอะกินได้ทุกวันเลย โอเค วันนี้เดี๋ยวจะออกของ Chloe Ting นะ เพราะว่าของเอ่อ Daisy Keech เขาแค่ ยี่สิบ นาทีใช่ไหม แต่ว่าอาทิตย์นี้ของเราตั้งกฎไว้เป็นครึ่งชั่วโมงอย่างต่ำ เราก็เลยทำของ Chloe Ting แทน
เสร็จแล้วทุกคน ครึ่งชั่วโมง ดูเหงื่อดิ สุดยอดอะใครอยากให้ทำ Chloe Ting Challenge ถ้ามีแบบคนสนใจเยอะเดี๋ยวอาจจะทำนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามัน work ดี เหนื่อยดี พอตัวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวจะต้องสอนร้องเพลงต่อแล้วจ้า
โอเคทุกคนมีเวลาอีกสิบนาทีก่อนสอนนะคะ เดี๋ยวจะกินอันนี้ก่อน ข้าวหมูกิมจิอะไร feel เนี้ยแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยนะ อืม อร่อยนะแซ่บอยู่อะเจ้มจนอะ โอเค ก่อนที่จะไปสอนต่อนะ เดี๋ยวจะกินข้าวเย็นตอนนี้แหละ เพราะว่ามันจะไม่มีเวลากินแล้ว นี่ สลัดไก่ เหมือนอาหารไทยอะไรสักอย่าง พวกเมี่ยงคำอะไรเงี้ย อืม น้ำสลัดอร่อยอะ วันนี้กินเร็วอะท้องจะอืดปะเนี่ย ไปสอนต่อแล้ว วันนี้ไม่น่าได้ออกกำลังกายแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ Good morning ทุกคน นี่ day สุดท้ายแล้วนะที่เราจะลองกินแบบ Victoria Secret นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนนางแบบ เย้ เมื่อเช้าพิมวาตื่นมาแล้วก็ทำกาแฟ เดี๋ยวไปเดินมาหนึ่งสิบห้านาที แล้วก็กินข้าวก่อนนะ แล้วก็กำลังดูอยู่ว่าจะไปซื้อของเข้าบ้านดีไหม เพราะมันแบบนมก็หมดอะไรก็หมด แล้วก็วันนี้ตัดคลิปทั้งวันเลยนะคะ ต้องเคลียร์งาน ฮานะจัง Hi My gosh so hot พยายามจะเดินอยู่ในร่มนะ นี่คือจากแค่สิบห้านาทีที่ออกไปเดิน คือมันร้อนมากเหงื่อออกแบบเยอะมากอะ เดี๋ยวจะกินข้าวเช้าแล้ว
นี่คืออาหารเช้าของวันนี้ สลัดแซลมอนนะ อันเดียวกับไอหมูชาชูแน่เลยอะ ใช่ อันเดียวกัน น้ำสลัดโปรด อืม แซลมอนกับน้ำสลัดนี่กินด้วยกันอร่อยมาก อืม อืม เดี๋ยวจะขอตัวไปกินก่อน แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็ตัดงาน สามโมงสี่สิบแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะ ข้าวเที่ยงของวันนี้ happy มาก เป็นซุปกิมจินะคะ อืม มีความเข้มข้น รสชาติดีเลย ไม่จืดอะปกติแบบอาหารคลีนมันจะจืดๆอะอันนี้คือแบบแซ่บเลยคล้ายๆของบอนชอนเลยอะ <laughs> มีความแบบว่าเข้มข้นเข้มข้นหน่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวกินเสร็จจะต้องไปซื้อของเข้าบ้านนิดนึง แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวจะกลับมาตัดงานนะคะ แล้วก็ค่อยกินข้าวเย็นกันอีกทีนึง
กิจกรรมน่าเบื่อจังวะ
จ้ะ เออ กิจกรรมแบบคนอยู่บ้านอะ
ทุกคนบอกเลยตั้งแต่ไอ้โควิดมันล็อกดาวน์นี่แบบโคตรเบื่อเลยอะแบบไม่รู้จะไปไหนทำอะไรแบบงานบ้านงานแล้วก็อยู่ในที่เดิมๆอะไรเงี้ยเซ็งมากอยากออกไปแบบตัดงานข้างนอกที่คาเฟ่อะไรเงี้ยมันไม่ได้เลยมันมันต้องอยู่บ้านอะเออ
Hi ทุกคนวิลล่ามาร์เก็ตเปิดแล้วหลังจากที่ปิดไปสามวันนะคะ เย้ ตอนนี้กลับมาจากซื้อของแล้วเดี๋ยวจะกินมื้อสุดท้ายแล้วนะ หลังจากนี้เดี๋ยวจะออกกำลังกายชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่อยากให้ออกให้เหนื่อยมากเพราะวันนี้ต้องตัดคลิปเดี๋ยวหลับ <laughs> เอ่อโยเกิร์ตของเมื่อบ่ายเราไม่ได้กินอะเราจะมากินตอนนี้ คู่กับอาหารเย็นไปเลย อันนี้คือสลัดอกเป็ดนะน่าจะเป็นซอสเบอร์รี่อะไม่เคยกินเลย รอบที่แล้วแบบไม่ได้สั่งมา อร่อยมากอะรสชาติมันออกแบบลมควันลมควันนิดนึงอะ feel แบบอาหารฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเป็ดนิ่มมากเลยอะนี่ อร่อยมาก ที่ฮานะมันเลออะ
เลยยังไงเลยยังไง
แบบเด็ด <laughs> อย่ามายุ่งเลยแล้วก็มาเลีย ไม่ให้กิน นี่ของฉัน เดี๋ยวจะออกของ Chloe Ting นะวันนี้จะทำเป็น Abs Workout คือรู้สึกว่าวันนี้แบบไม่ค่อยอยากยกเวทหนักเท่าไหร่ เพราะว่านั่งทำคอมเยอะแล้วมันปวดปวดบ่านิดนึง แล้วมันต้องยกหนักอะก็เลยแบบยังไม่ค่อยอยากยกหนัก เดี๋ยววันนี้จะเล่นเป็น body weight ก่อน อันนี้คือของวันนี้ออกไปประมาณ สี่สิบห้า นาที burn ไป สองร้อยยี่สิบสอง แคลอรี่โคตรสวย เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทดลองของ Victoria Secret นะ เดี๋ยวเราจะมา recap recap ให้ดูว่าแบบว่าหลังจากที่ทำมาแล้วลองมาแล้วอะรู้สึกยังไงบ้างแล้วเราเรียนรู้อะไรจากมันบ้างเนาะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะว่าหลังจากที่ทำมาในเวลาไม่ค่อยนานนะ สาม วันเองใช่ไหม ตาม Sanne Vloet นะคะ โมเดล Victoria's Secret เนาะเราแบบเรียนรู้อะไรบ้าง มันถือว่าเป็นระยะเวลาที่สั้นกว่า challenge อื่นๆ ได้ข้อคิดกลับมาเยอะมาก แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองหลายๆอย่าง แล้วก็ได้เหมือนแบบสังเกตการเกี่ยวกับร่างกายเรามากกว่าตอนที่ทำ challenge อื่นๆเยอะเลย คือรอบนี้เราทำแบบไม่หมกมุ่นและไม่เครียดใช่ไหม เพราะหนึ่งในกฎของเขาที่เขาบอกคือแบบห้ามเครียดอะเออทำโดยที่สังเกตร่างกายตัวเองว่าเฮ้ยร่างกายเรารู้สึกยังไง แล้วก็พอมันไม่เครียดอะมันสนุกขึ้นเยอะเลย ก่อนหน้านี้เราเครียดมากเลยเว้ย คือตอนทำ challenge อื่นๆอะจะแบบเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะมีบางวันที่แบบว่าไม่อยากทำเลย พออันเนี้ยเหมือนเราโฟกัสว่าทำไมเราถึงอยากทำเลยอยากที่จะพัฒนาร่างกายตัวเองให้มันดีขึ้น พอเรามี intention หรือว่าจุดประสงค์ที่มันชัดเจน แล้วก็ไม่ได้เกิดมาจากการเกลียดตัวเองอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่ามีแรงฮึบมากขึ้น แล้วอยากที่จะลุกขึ้นไปทำมันจริงๆอะเหมือนเป็นการปรับไลฟ์สไตล์มากกว่า คือคนเนี้ยต่างจากอื่นๆ ตรงที่พิมวารู้สึกว่าเขาอยากที่จะแบบพัฒนาตัวเองอะ อี พี นี้พิมวาจะไม่ได้โฟกัสที่สัดส่วนเลยนะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่จุดประสงค์ของการทดลองนี้นะ สิ่งที่เราสังเกตต่อไปก็คือ พอมัน active พอมันอะไรมันรู้สึกสบายตัวมากแบบเดินเหินอะไรใส่เสื้อผ้าก็รู้สึกแบบโอเคขึ้น ไม่ได้มานั่งแบบว่าโอ๊ยแบบใส่อันนี้แล้วดูอ้วนหรืออย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ตอนที่พิมวากินคีโตหรืออะไรเงี้ย มันเซตมาให้หมดเลยอะว่าแบบกินเวลานี้ ไอ เอฟ เวลานี้อะไรเงี้ย มันไม่ได้เป็นไปตามที่ร่างกายเราต้องการจริงๆอะแต่ว่าพอเราทำอันนี้แล้วเราได้ฟังร่างกายเราจริงๆว่าฉันจะกินตอนนี้ มันทำให้เราแบบว่าสบายใจขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ได้เรียนรู้จริงๆว่าแบบว่าร่างกายเราต้องการอะไรตอนเวลาไหนอะไรอย่างงี้ รู้สึกว่ามันแบบ inspire เรามากๆเลยนะ การแบบว่า follow through mindset แบบเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกสนุกอยู่บนความไม่เครียด แล้วก็ฟังร่างกายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นหัวข้อที่เราอยากศึกษาต่อมากๆ แล้วก็อาจจะเอาไอเดียเนี้ยไป develop ต่อเผื่อในอนาคตแบบว่าจะทำคลิปเรื่อง intuitive eating เพราะเรารู้สึกว่า mindset เขาดีมากๆ แล้วเราแบบอยากเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเอง ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ สลัดคอร์สเดียวกับที่พิมวากินนะ อันนี้ของเจ้าเดิมอีกแล้วชอบมาก Glean Salad นะคะ ทั้งหมดทั้งวันอะไม่เกิน พันห้าร้อย แคลนะคะ ก็คือไม่ต้องคิดเยอะเลยนะใน หนึ่ง วัน อันนี้คือรวมทุกเมนูที่พิมวาชอบเลยนะสำหรับคนที่อยากซื้อนะคะ ตอนนี้เขามี free delivery ในเขตที่กำหนดด้วยนะ สามารถไปเช็คได้ว่าบ้านตัวเองอยู่ในเขตหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการซื้อไว้ให้บนจอหมดเลยนะคะ ไปซื้อกันเถอะมันอร่อยมาก
จริงๆ สิ่งที่พิมวาเรียนรู้จากการทดลองครั้งนี้เลยคือความ balance แล้วก็ความสม่ำเสมอ เมื่อไหร่ที่เราหาสิ่งที่เหมาะกับเรา balance กับเรา ใช่สำหรับเรา สามารถทำให้มันยั่งยืนหรือว่าสม่ำเสมอได้อะตอนนั้นแหละที่เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่ทางภายนอกนะ แต่ว่าภายในด้วย การที่เราเริ่มดูแลตัวเองด้วยความรักเนี่ย หาอะไรดีๆมาให้ตัวเอง ทำอะไรดีๆเพื่อตัวเอง ไม่ได้ทำเพราะว่าความเกลียดหรือว่าความไม่พอใจ เราอาจจะได้ความมั่นใจแล้วก็ความสุขเพิ่มมาพร้อมกับร่างกายที่แข็งแรงด้วยก็ได้นะ รักร่างกายของเราให้ดีๆ เพราะว่ามันมีอยู่อันเดียวนะทุกคน สำหรับวันนี้พิมวาต้องไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคน stay happy and healthy กันนะคะ บ๊ายบาย
Know you've done your part. It's not fair. You did your time.